กันต่อแล้วครับพี่น้องครับกับทีมงานปู่สีเบิกฟ้านะครับพี่น้องครับ
40นะครับ
เกิบ20หมวก40นะครับปู่สีเบิกฟ้าครับผลงานสิเป็นจังไดนั้นลุ้นกันชมกันครับ
สันมาเอา
ท่านเด้อท่าน ทุกคนแต่ละจุดแต่ละมอง ครับทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆ ปู่สีจากเมืองร้อยเกินขอที่เมืองจงโชคดี
3 2 1 ไป
ปู่สีครับออกลมนะครับพี่น้องครับ
ผ่านเลยผ่านเลย
ผ่านเลยครับพี่น้องครับ
ชมลมทั้งวัน
แลนเลยนะครับ
ถูกใจพอดาบยักษ์ครับมัน ทีมงานกลุ่มจะเริ่มกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปได้จริงนะ
ครับรอเลขสุดท้ายนะครับพี่น้องครับปู่สีนะครับ